ถ้าพ่อจะเริ่มต้นบทเทศของพ่อวันนี้ด้วยคำถาม พี่น้องที่เป็นผู้ชาย ใครที่มีนามนักบุญว่าเปโตร ยกมือให้พ่อดูนิดนึงเถอะ คนเดียวเหรอเปโตร2 3เปาโล1 2 3 4เอาละ ถ้าถามในบรรดาพระสงฆ์จำนวน100 กว่าคนของเรา เปโตรและเปาโลถ้าเป็นรุ่นพ่อนะรุ่นนี้โตขึ้นไปอีกหน่อยจะเป็นเปโตรและเปาโลสักครึ่งหนึ่ง เพราะว่าบรรดาที่เป็นที่รู้จักที่สุดคือนักบุญเปโตรและเปาโล และเราเลื่อนมาฉลองในวันนี้เพื่อเราจะได้ร่วมฉลองด้วยกัน พี่น้องที่รัก ในวันสมโภชนักบุญเปโตรและเปาโล มีความหมายอะไรเป็นพิเศษสำหรับเรา พ่อ บอกกับพี่น้องโดยสรุปว่า เปโตรเป็นชาวประมง ไม่ได้มีความรู้ดี เปโตร ไม่ใช่คนที่ยิ่งใหญ่ในอดีต แต่พระเจ้าเลือก พระเยซูเจ้าเรียกเปโตร และมอบพันธกิจให้กับเปโตรเป็นผู้นำพระศาสนาจักรท่านคือศิลาและบนศิลานี้เราจะตั้งพระศาสนาจักรของเราประตูนรกจะไม่มีวันชนะพระศาสนาจักรของเราได้ สิ่งที่ท่านจะผูกในโลกเราจะผูกในสวรรค์ สิ่งที่ท่านจะแก้ไขในโลกเราจะแก้ในสวรรค์ อำนาจของพระเยซูเจ้าในการผูกและการแก้คืออะไร คำตอบที่ชัดที่สุด คืออำนาจของการให้อภัย การให้อภัยมาจากอำนาจของความรัก เปโตร พระเจ้าถามในพ่อสารบุญยอนตอนสุดท้าย ซีโมน ท่านรักเรามากกว่าคนเหล่านี้รักเราไหม พระองค์ถามเป็นครั้งที่สองซีโมน บุตรของยอนท่านรักเรามากกว่าคนเหล่านี้รักเราไหม พระองค์ถามถึง3 ครั้ง และมีพระบัญชาให้เขาดูแลแกะดูแลลูกแกะเลี้ยงดูฝูงแกะของพระองค์ พี่น้องที่รักครับศาสนาคริสต์ควรทำให้เราเป็นเหมือนนักบุญเปโตร นักบุญเปโตรเป็นผู้ที่ พระเยซูเจ้าทรงเลือกให้เป็นหัวหน้าบรรดาศิษย์ และเปโตรมีบุคลิกที่เด็ดเดี่ยว และปรารถนาที่จะติดตามพระเยซูเจ้าแม้ เปโตรเคยปฏิเสธพระเยซูเจ้าถึง3 ครั้ง แม้เคยทำบาปอย่างหนัก ปฏิเสธพระเยซูถ้าบาปในคำสอนบอกว่าคือการปฏิเสธพระเจ้าเปโตรปฏิเสธเจ๋งๆเลย พระเยซู3 ครั้ง และการปฏิเสธ ใช้คำว่าข้าพเจ้าไม่รู้จักพระองค์ ข้าพเจ้าไม่รู้จักชายคนนั้น คำว่าไม่รู้ ในภาษากรีกต้นฉบับกินอสโค ความรู้คำนั้นมีความหมายถึงการปฏิเสธความสัมพันธ์แบบไม่เคยรู้จักและมีความสัมพันธ์ใดๆทั้งสิ้น แต่ที่สุดเปโตรกลับใจ และพระเยซูเจ้าให้อภัย พี่น้องที่รัก ถ้าเราจะมีบุคลิกของนักบุญเปโตรสักอย่างหนึ่งในชีวิตวันนี้ พ่อขอให้พี่น้องเลียนแบบนักบุญเปโตร เมื่อเรามีความบกพร่องและความผิด เราพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง กลับใจคำว่ากลับใจไม่ได้แปลว่าเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะ กลับใจภาษากรีกใช้คำว่าเมตาโนยาเมตาโนเอโอความรู้เมตาโนยาคือรู้อย่างลึกซึ้งว่าสิ่งที่ทำนั้นไม่ใช่และจะไม่มีวันหันกลับไปทำอีก ชีวิตของการกลับใจคือชีวิตของการพร้อมจะเริ่มต้นใหม่ พี่น้องที่รัก ชีวิตเรา suffer มีความทุกข์มากมาย แต่การกลับใจคือการลุกขึ้น เวลาพระเยซูเจ้ารักษาคนที่อยู่ในตกในบาปหรืออะไรก็ตามพระองค์บอกว่ากลับไปเถอะและอย่าทำบาปอีก ลุกขึ้น และอย่าทำบาปอีก การกลับใจคือการเปลี่ยนแปลงจากภายใน วันนี้พ่ออยากให้เราคิดถึงนักบุญเปโตร พระสันตะปาปาองค์แรกนักบุญผู้ยิ่งใหญ่ แต่เปโตรก็เป็นคนบาป พระสันตะปาปาฟรังซิส ในวันที่พระองค์ได้ถูกเลือกเป็นพระสันตะปาปาออกมาที่เขาเรียกว่าร็อกกาเชนทราเลที่ตรงกลางนั้น พระองค์บอกกับทุกคนว่า ภาวนาให้พ่อก่อน และพระสันตะปาปาก้มศีรษะลงขอให้ลูกๆภาวนา พี่น้องที่รักความสุภาพอ่อนโยนยอมรับถึงความบกพร่องความอ่อนแอนั่นคือวุฒิภาวะในชีวิต คนที่ไม่มีวุฒิภาวะไม่เคยรู้สึกผิด คนที่ไม่มีวุฒิภาวะไม่เคยรู้สึกรู้สาต่อใคร มีแต่ตัวเองเท่านั้น พี่น้องที่รัก วันนี้เราสมโภชนักบุญเปโตร ขอพระเจ้าโปรดให้เราเข้มแข็งเหมือนนักบุญเปโตร และพ่อเชื่อว่าตลอดชีวิตของเปโตรถ้าจะตีความเป็นภาษา สนุกสนุกหน่อย เปโตรหลังจากพระเจ้าสิ้นพระชนม์และกลับคืนชีพพ่อเชื่อว่าเปโตรเวลาได้ยินเสียงไก่ขันเปโตรคงจะสะดุ้งทุกทีไป เพราะว่า ก่อนไก่ขัน2 ครั้งเจ้าจะปฏิเสธเรา3 ครั้ง การรู้สึกผิด เพราะเราได้รับการอภัยแล้วไม่ใช่การจมอยู่ในความผิด แต่การรู้สึกผิดที่ได้รับการอภัยแล้วคือการรักและขอบคุณไม่สิ้นสุด กลับกลายเป็นวุฒิภาวะใหม่เป็นชีวิตใหม่ และเราจะไม่มีคำว่าเหิมเกริมในชีวิต เพราะเราต่างก็เป็นคนบาป แต่พระเจ้ารักเราและเราก็มีบุญจริงๆที่พระองค์ทรงรักเรา นักบุญเปาโล รู้จักพระเยซูเจ้าเริ่มต้นจากการเบียดเบียนคริสตชน เป็นฟาริสีที่เคร่งครัดศิษย์ของกามาริเอลยอดฟาริสีในสมัยนั้น หนทางใหม่ของพระเยซูเป็นสิ่งที่น่า เกลียดชังและไม่ยอมรับเพราะเปาโลยึดบัญญัติของโมเสส เซาโลเบียดเบียน กิจการอัครสาวกบทที่9บอกกับเราว่าเขาเคียดแค้นข่มขู่ จะจัดการทุกคนที่เดินในหนทางของพระเยซูเป็นศิษย์พระเยซู แต่บนถนนไปดามัสกัส เซาโลไปเพื่อเบียดเบียนเอาถึงตายกับคนที่นอกรีตยิวเป็นคริสตชน และบนถนนไปดามัสกัสเสียงจากฟ้าแสงที่เข้าตาเปาโล เซาโลล้มลง และเซาโลมองไม่เห็น ได้ยินเสียง เซาโลล้มลงกับพื้นดิน เซาโลผู้เข้มแข็งล้มลงแล้ว เซาโลคนเก่าล้มลงแล้ว และเมื่อเขาลุกขึ้น เขาจะยอมรับพระเยซู ชีวิตที่ล้มเป็นเรื่องปกติลูก แต่คนที่ล้มแล้วไม่ลุกน่าเสียดาย ตกในบาปเป็นเรื่องธรรมดาลูก แต่จมอยู่ในบาป วรรณกรรมปรีชาญาณบอกว่ามีแต่คนโง่เท่านั้นที่ไม่ยอมลุกขึ้นจากความผิด มีแต่คนโง่เท่านั้นที่จะทำผิดต่อไป คนที่ไม่มีปรีชาญาณ เซาโลลุกขึ้นได้ยินเสียง พระเจ้าข้าพระองค์เป็นใคร เสียงนั้นตอบว่าเราคือเยซูที่เจ้ากำลังเบียดเบียน ประโยคนี้ล้ำค่ามาก เซาโลไม่เคยรู้จักพระเยซูเจ้าแบบตัวเป็นๆเซาโลได้แต่เบียดเบียนลูกศิษย์พระเยซู พระเจ้า confirm เราคือเยซูที่เจ้ากำลังเบียดเบียนการเบียดเบียนสมาชิกพระศาสนาจักรคือการกระทำต่อพระเยซูเจ้า วันนี้เรามีคุณพ่อชวงมาช่วยแทนพ่อตี เดี๋ยวคุณพ่อจะมาระหว่าง แจกศีล คุณพ่อชวงจบวิชาพระศาสนาจักร และพระศาสนาจักรนั้นหัวใจสำคัญมากคือเป็นพระกายของพระคริสตเจ้า ถ้าเราหยิก เล็บเราเจ็บเนื้อ เราหยิกพี่น้องเราเจ็บทั้งพระกายของพระคริสต์ เพราะเราทุกคนเป็นพระกายของพระคริสต์เจ้าเปาโลอธิบายได้อย่างสวยงามเมื่อได้กลับใจแล้วเปาโลเข้าใจพระศาสนจักรลึกซึ้งที่สุดเข้าใจความรัก ลึกซึ้งที่สุด พี่น้องที่รัก บุคลิกของเปโตรและเปาโลสำหรับเราในวันนี้ ให้เราพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลง เปาโลปฏิเสธ ต่อต้าน หนทางพระเยซูเปโตรปฏิเสธพระเยซูแต่เมื่อพบพระเยซูได้รับการกลับใจเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านคือนักบุญผู้ยิ่งใหญ่เสาหลักของพระศาสนาจักรถ้าเราไปที่เซนต์ปีเตอร์ในปัจจุบันหันหน้าเข้ามหาวิหารฝั่งซ้ายจะมีรูปปั้นนักบุญเปโตรฝั่งขวาจะมีรูปปั้นนักบุญเปาโลเขาเรียกฝั่งนี้ว่าฝั่งเปโตรฝั่งนี้ว่าฝั่งเปาโล พระศาสนาจักร ไม่ได้แปลว่าเราลงมาจากสวรรค์ แต่เป็นพระเจ้าที่ลงมาจากสวรรค์และทำให้เรามนุษย์ดินที่อ่อนแอบกพร่องทุกรูปแบบได้รับชีวิตพระเพื่อจะเจริญชีวิตในพระศาสนาจักรเป็นแสงสว่างและเป็นความดี พี่น้องที่รักครับพระเยซูเจ้าถามเปโตรถามบรรดาศิษย์ เราน่าจะตอบคนทั้งหลายว่าเราเป็นใคร บางว่าเป็นยอห์นบัพติสต์บางว่าเป็นเอลียาบางว่าเป็นเยเรมี และที่สุดที่ซีซาริยาฟิลิปเหนือสุดในแผนที่ของอิสราเอลที่พระเยซูเจ้าเคยเสด็จไปชื่อว่าซีซาริยาฟิลิปเป็นต้นธารของแม่น้ำจอร์แดนภาษาปัจจุบันเขาเรียกว่าบันไนยัสเป็นภาษาอาหรับิก เป็นต้นธารแม่น้ำจอร์แดนที่นั่นพระเยซูเจ้าก่อนจะเดินทางไปรับทรมาน พระองค์ถามเพื่อให้เขาตอบ คนเขาว่าเราเป็นใคร บ้างว่าเป็นนั่นเป็นนี่และพระองค์ถามและท่านล่ะ ว่าเราเป็นใคร พี่น้องที่รัก ตอบพระเยซูเจ้าเงียบๆพระเยซูเจ้าเป็นใครสำหรับเรา พระเยซูเจ้าเป็นใครสำหรับพ่อสมเกียรติสำหรับ Brother เบิร์ตสำหรับพี่น้องสำหรับสภาภิบาลสำหรับนักขับร้องผู้อ่าน สำหรับคนในครอบครัวพระเยซูเจ้าเป็นใครสำหรับเรา ถ้าเรารู้จักพระองค์ ถ้าเราติดตามพระองค์ เราจะมอบชีวิตของเราให้กับพระองค์เพราะพระองค์ทรงมอบชีวิตให้กับเรา พี่น้องที่รักครับ พ่อขอให้เรามีความสุขในวันสมโภชมีความสุขในอำนาจ ที่พระเยซูมอบให้นักบุญเปโตร อำนาจ ที่รุนแรงที่สุด คืออำนาจของการให้อภัย เป็นอำนาจของการให้อภัย ทรงพลังที่สุด คืออำนาจของการให้อภัย ขอพี่น้องมีความสุข และมีความเชื่อในศิลาของนักบุญเปโตรในวาจาของนักบุญเปาโล ที่สอนเราถึงความจริงประการนี้ และขอให้เราเจริญชีวิต ด้วยการให้อภัยเสมอ และพ่ออยากจะบอกพี่น้องว่าอย่าลืมนะ อย่าลืมให้อภัยตัวเอง กับความบกพร่องกับความอ่อนแอทุกอย่างด้วย อย่าลืมให้อภัยตัวเอง เพราะยังไงพระเจ้าก็ให้อภัยเราเพียงเราขอโทษ สุขสันต์วันพระเจ้า และขอพี่น้องมีความสุขในความเชื่อนี้ อาเมน